คนคะนี่คือของที่เราไปซื้อมาจากตลาดวันนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปทำบุญด้วยพรุ่งนี้ไปวัด
อาหารเช้าค่ะทุกคนอยู่เมืองไทยก็จะ แน่นๆจุกๆแบบนี้เลย ดีใจ ทุกคนคะวันนี้เราจะแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งต้นคริสต์มาสก่อน ต้นคริสต์มาสของเรานะคะก็ปลูกมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่โตสักที นี่นะคะพนักงานของเรานะคะเอาเป็นคนตัดนะคะ แล้วก็มีหมาห้องๆนะคะ เป็นตัวเก็บนะคะ เก็บกิ่งไม้นะคะหมาห้องๆนะคะ เก่งจังเลย
แล้วค่ะทุกคนต้นคริสต์มาสของเราวันนี้
เราก็จะมาแต่งต้นคริสต์มาสเพิ่มกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะ
เป็นแล้วนะคะ
นี่นะคะทุกคน เราแต่งต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วค่ะ ลืมตาได้
ว้าวสวยจัง
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองเย้ วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวในเชียงรายกันนะคะ เชียงรายมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่อองพาทุกคนไปนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่ใหม่นะคะ ที่อองจะพาทุกคนไป ตรงนี้ที่เราจะไปนะคะ ชื่อว่าดอยสางก เชียงแสนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเชียงแสนกันนะคะ วันนี้ ไปกันเลย เย้ คนเราจะถึงแล้วค่ะ ว้าว บรรยากาศดีมากวิวดีมากข้างบนนี้ โอ้ my god สวยมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป เข้าไปในร้าน วิวดีมากเลย รอมันเกิดไปถึงไหนละ ค่ะ ข้างบนนี้อากาศดีมากทุกคน ร้านน่ารักมากทุกคนแล้ววิวดีมาก ว้าว มุมถ่ายรูปเยอะมาก หลานสาวถ่ายก่อนฉันทำไม แม่หันหน้ามา
Fått meg ny venn.
เร็ว แม่เข้าไปใกล้ๆกันสิไกลกันเกิน
Sitt. Sitt. Dum.
หมดแล้ว
เด็กใช่ไหม
ทุกคนเลย
ผู้ใหญ่ก็เป็นเหรอพี่
คนตอนนี้เรากำลังจะลงดอยนะคะ เราก็จะไปเที่ยวร้านกาแฟที่สวยที่สุดในเชียงแสนนะคะ เพื่อจะชมวิวคาสิโนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย แกะน้อย ทุกคนร้านนี้คือครัวซองคือดีมาก น่าทานมาก เข้ามาในร้านคือตกแต่งธีมแบบน่ารักมาก ทุกคนวิวดีน่ารักมาก คือร้านเก๋มากเลย คนวิวร้านคือดีมาก ไม่ผิดหวังเลย ซื้อเค้กชาไทยกลับบ้านว่างเลยทุกคน วันนี้คุณสามีจะกลับแล้ว กลับก่อนอองนะคะ เป็นธรรมเนียมของบ้านเรานะคะ ก่อนที่ใครจะกลับต่างประเทศต้องแวะมากิน MK จ้า ค่ะทุกคนได้ของครบแล้ว เตรียมพร้อมไปส่งคุณสามี คุณสามีจะกลับแล้ว
มาทำบุญไหว้พระขอพรที่พ่อขุนนะคะ ต่อมานะคะ มาวัดพระแก้วค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็มาเดินตลาดนะคะ พรุ่งนี้จะทำอาหารไปวัดกันค่ะ หอยแครงไปวัดนะคะ ไปทำบุญพรุ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เราตามหามานานมาก มาที่ไรก็ไม่ได้กิน วันนี้จะได้กินแล้ว กินแล้วทุกคน ตามหามานาน Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ตื่นมานะคะ ก็จะเตรียม ทำอาหารเพื่อที่จะไปวัดนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่เราจะเอาไปวัดนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปวัดได้จ้า ลาบจ้าทำลาบไปวัด ขอให้ได้ลาบนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงานดอกไม้งาม ใช่ไหมฮอตหรือว่างานดอกไม้บาน
งาม
งานดอกไม้งามนะคะ ที่เชียงราย แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวงานดอกไม้งามนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่กันก่อน เดี๋ยวอองจะไปทำคอนเทนต์นะคะ เพราะว่า จะใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วอองก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส แล้วก็ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ถ่ายลง Instagram แล้วก็อวยพรญาติๆของคุณสามีที่นอร์เวย์เลยนะคะ อองก็เลยจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสที่คาเฟ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าคาเฟ่ตรงนี้เขาจัดแต่งสวยมาก อองก็เลยจะพาหลานๆไปทำคอนเทนต์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ เราไปทำคอนเทนต์เสร็จ แล้วเราก็จะไปงานดอกไม้งามเชียงรายกันจ้า ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในแล้ว คนเยอะมาก มุมถ่ายรูปเยอะแต่ว่าคนเยอะมากค่าเข้าคนละ50 บาทนะคะ ก็ของเราก็200 เดี๋ยวเราก็จะเอาค่าเข้าไปแลกเป็นเครื่องดื่มอาหารอะไรได้ เยอะมากทุกคนคือคนเยอะมาก หามุมถ่ายรูปเยอะยากมาก ดูดิทุกคนดิ ไอศครีมน่ารักมากทุกคน น่ากินเวอร์ โอเคทุกคนเราก็ได้รูปพอประมาณแล้ว เราก็จะกลับแล้ว เพราะคนเยอะเกิน เยอะมากถ่ายรูปไม่ได้เลยจ้า หลังจากที่เราไปเที่ยวคาเฟ่มานะคะ ตอนนี้เราก็จะมาต่อที่งานดอกไม้งามเชียงรายค่ะ อองเลือกมาตอนเย็นนะ เพราะว่าอยากมาถ่ายแสงสีเสียงและไฟ ถึงแล้วทุกคนคือคนเยอะมาก เยอะมากอีกเหมือนเดิม เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วคือแบบหาที่จอดรถยากมาก แต่เราก็ได้ที่จอดรถ VIP สุดๆ โอ้ ปีนี้งานใหญ่มากทุกคน แล้วก็คนเยอะมากเลย ซุ้มอะไรก็เยอะ ของขายเยอะมาก โอ้ my god น่ากินมาก หอม
อร่อยด้วย
<laughs> ปีนี้แบบทางเข้าแบบสวยมากทุกคน นี้คือคนเยอะมาก แต่เราอยากถ่ายแบบว่าตอนแสงสวยๆไง สวยมากทุกคน แสงสีเสียงปีนี้ก็คือจัดเต็มเหมือนเดิมจ้า สวยมาก ทุกคนสวยมาก มุมนี้คือสวยมากดีเวอร์เวอร์ โอ้สวยมาก คนได้ถ่ายรูปเยอะมาก มุมถ่ายรูปสวยเยอะมากๆ ถ้าใครอยากเห็นรูปสวยๆนะคะ ให้ไปดูใน IG ของอองได้นะคะ ong_911 คือมีรูปสวยเยอะมากๆเลย ให้ดูคนนะว่าเยอะขนาดไหน ดีนะว่าเรากำลังกลับบ้าน แล้วคนก็กำลังมาพอดีจ้า นี่เรากลับพอดีจ้า เดี๋ยวก่อนกลับเราก็จะแวะซื้อขนมของกินที่ร้านตลาด ก่อนที่เราจะกลับบ้าน มาต่อที่โซนของกินกันบ้างทุกคน โอ้ my god
คุณนะครับกำลังอุ่นๆเลย
ลองชิมดู
หลังจากที่เราไปเดินงานดอกไม้บานนะคะ ดอกไม้งามแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คือได้ของกิน ส่วนใหญ่จะได้เป็นของกิน คือได้ของกินมาเยอะมากๆ แล้วเมื่อกี้ก็นั่งกินนั่งอะไรคือแบบข้างล่างกับแม่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะขึ้นมาอาบน้ำนอนแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ที่อองพาไปเที่ยวไปกิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ ทุกคนอองขอตัวไปนอนแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ บ๊ายบาย